สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ระเบิด Official ครับพี่น้อง เวทีสิแล้วแล้วพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใกล้สิเข้ามานอนใต้ อ่า เวทีได้แล้วครับ รอเวทีแล้วก็สิเข้ามานอนใต้เวที แดดร้อนแต่ว่าลมดีครับ ใกล้แล้วนายเจ้าของอยู่ว่าเป็นหยังจั่งนอนบ่หลับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลับวะนี่แหม บัดนี้สิหลับแล้วรอสิค่ำเดะบัดทีนี้ หอบเสื้อหอบผ้าสิพากันไปซักไสบุบัดทีนี้ สินอนหัวกะตื่นสิว่า อ่า มีหม้องซักผ้าที่ใดบุเนาะพี่น้องเนาะ สิคิดว่าหม้องซักผ้าหม้องเคยซักหม้องที่ไกไปมื้อเช้านี่ล่ะ เขาเจ้าทุบถิ้มแล้ว หรือว่าสิไปร้านซักหม้องใหม่ก็บ่รู้นำ นอนอยู่ป่ากล้วยก็ดีเดะครับพี่น้อง ป่ากล้วย ค่ำมาคือกัน แดดร้อน ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็แล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกแผนกนะครับ มื้อนี้วันเสาร์สิบ่อาญะอยู่บ่พี่น้อง วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์วันหยุด มื้อแลงก็ต้องอาญะอีกแหล้วเนาะ ค่ำคืนนี้นะครับ วันที่ อ่า สิบเอ็ด มกราคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทำการแสดงอยู่ อ่า ตลาดฉลองกรุงนะครับพี่น้อง ซอย สามสิบเก้า ลาดกระบัง กทมเด้อพี่น้องเด้อ รอทุกๆกำลังใจหวังว่าพี่น้องคงสิมาให้กำลังใจคือเก่าคือเดิม รถสังกะสีก็กำลังสิมาพี่น้อง สิมาอ้อมสังกะสีแล้ว ได้เวลาแล้ว โอ้ย ลมดีคักครับ ลมดีหลาย รีสอร์ทป่ากล้วย <laughs> อามา อิหยังเกาะ อั่น หาหยังน้อ ซาวหาหยังน้อ สี่คลิปนี่ สี่คลิปห้าคลิปนี่ล่ะมั้ง อั่น ถ่ายไปซั้นนอนบ่หลับแหมไอ้สิบแหม ข้อยคือนอนบ่หลับ
เอาไอ้ท่องมาทำไมล่ะ
โอ้ สิแม่นช่วงบ่ายพู้นล่ะเบิ่งทรง สามโมงสี่โมง
เว้นไปนอนเว้นได้ไหม
บ่อยากนอน เป็นจั่งใดคือเห็นถือ อั่น มีดถือหยังหม้องหนึ่งทำความสะอาดติ
เข้าเมื่อยก่อน
ตัด ตัดหญ้า
มันหก
ป๊าด
มันอยู่ยากมันมันมึนบัดใจ
เจ๊กุ้งไปอยู่ไส ไปอยู่หม้องใดแปลนหม้องหั้นพี่น้อง
เดี๋ยวมองนี่ได้นี่เบิ่งนี่
อีหล่าสินั่งทางใดล่ะ
ข้างนั้นล่ะแต่ว่าจะเอานางขึ้นไปหินแต่ว่าหลวงพ่อแม่อยู่ก็ต้องด่างเอาคือเก่า
อ๋อ
ไอ้นนท์กับบอสก็อยู่นี่ฮะนะก็ต้องทางเอาคือเก่าหั่นล่ะเพราะเดี๋ยวเข้าเมื่อยก่อน
ข้อยเหลียวมาเห็นตั้งแต่ อั่น ทางอั่นถือบักจกทางไวไวอยู่
อยู่ก็เบิ่งเลยอยู่
เฮ็ดหยังอีกน้อซั้นดอก
มันเอาบุตัวผู้ข้างหลังผมเห็นอยู่มันมันมันบ่แปลนมันเฮ็ดงานยากไหมเขาเขาเฮ็ดงานยาก
แม่นอยู่แหล้วเนาะ คันมันรกเนาะ
มันหกอะเฮ็ดงานยาก
คันมันแปลนก็เฮ็ดง่ายวางง่ายคือว่าล่ะ
อ่า
เจ๊กุ้งคนสะอาดพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้ก็เห็ดนี่ยังเหลืออีกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หมองเนี่ย
เออ
มุมเนี่ยมุมเนี่ยเราออกอยู่ ออกไปอยู่นี่ละ
ก็สิแล้วแล้วเหลือเวทีก็เหลือแต่ข้างหน้าเนาะเหลือแต่ของทีมประดับ
นี่ที่เราประดับกับไอ้นั่นคือเป็นเอาเป็น
ประดับขึ้นหน้าฟอแล้วก็ L จอขึ้นแล้วก็ คานไฟใส่ไฟก็แล้วล่ะพี่น้อง หลังเวทีก็กว้างขวางดีครับ
โอกาสผมลง พอยังเหตุงานมาแล้วข้างหลัง
น้ำเปล่าเจ้าอยู่ไสอั่นบ่เย็นแหม
บ่เย็นบ่เย็นรถไฟชัน
บ่ได้มาแม่นบ่
บ่ถ้าบ่รู้เลยไอ้ชัน
กินข้าวแล้วบ่
นั่นแหละ
โอ๊ยข้อยมาฮอดข้อยก็ไปซดก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นล่ะจักสิกินอิหยัง
ที่เดิม บ้านคือรถ
เออ
ที่อาบน้ำก็คือปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารก็คือเจ็ดสิบเอ็ด
<chuckles>
ร้านอาหารคือเจ็ดสิบเอ็ดครับอยากกินยังเลือกเอา
อาหาร เซเว่นเท่านั้นติ
ดูอย่างเดียว
คราวเดียวเด้อพี่น้องแป๊บเดียวเวทีก็ได้นี่ล่ะต่างคนต่างอ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่เจ้าของแป๊บเดียวเฮ็ดหยังก็ตามช่างครับ ย่างหากินน้ำก่อนครับบัดนี้ คอแห้งแล้ว เจ๊กุ้งเลาก็มีแต่น้ำเย็น
ละหลักฐานข้างหลังอ่ะแกนแกนอ่ะ หลักฐานการพิซซ่าออกอ่ะ มันเก็บรายละเอียดได้เลยบักจกกับอีตัวแหน่บักจกก็ซื้อให้ไม่แน่ สองฤดูกาลแล้วได้บักจกตัวนี้นะ ชอบตัวนี้สองฤดูกาลแล้ว
อัปเดตล่าสุดเวทีจะเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาชมคลิปนะครับให้ฮักแพงเบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องแต่คลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ